โอ้เดี๋ยว อามาครับเรามาทานไอศกรีม ร้านป้านิ่มครับ สุดยอดอร่อยครับ
สมชื่อ
แซ่บไหมครับ แซ่บน่าดูเลยนะครับ โอ้มา ขอสักน้อยนะ ขอสักหน่อย มะม่วง มะม่วงฉ่ำๆมะม่วงฉ่ำๆกับข้าวเหนียวนะครับ กับข้าวเหนียว ไอศกรีมนิดนึง ว้าย อือหือ หวาน หอม ชื่นใจจริงๆ ชื่นใจมากครับ เข้ามาแล้วครับร้านป้านิ่มนะ ที่จอดรถนี่ครับ อืม เป็นไง สลิมเหรอ
อือหือ
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ
ชิมดิ ลองดิ อืม
หอมกลิ่นหอม
มา
น้ำกะทิหอม
มา
อบด้วยเทียน
ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวก่ำ มะม่วงนะครับ มะม่วงโอ้ยมะม่วงหอมจริงๆนี่นะฮะ ลองดูนะครับ โอ้ย อือหือ พี่น้องเอ้ย สมกับคำว่า ขนมร้านป้านิ่มที่มีชื่อเสียง ของจังหวัดน่านครับ เปิดตั้งแต่นี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ร้านป้านิ่มนะฮะเนี่ยเปิด สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ปิด ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ครับ ของดี มีค่าของร้านป้านิ่มครับนี่ มีที่นั่งเยอะแยะนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ มีที่ทาน เยอะแยะ อันนี้แขกมาจาก กรุงเทพก็มีแล้วนะฮะ เรามาจากเพชรบูรณ์ น้ำกะทิข้นๆกับมะม่วง กับไอศครีม กับข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวก่ำ อีสานเรานี่นะแต่เป็นข้าวเหนียวทางภาคเหนือครับ ลองครับ อือหือ ใครชอบของหวานเนี่ย รสอย่าบอกกันเลยครับ อร่อยอร่อย สลิมก็น่าอร่อย
สลิ่มหรือสลิ่ม
สลิมอร่อยนะ
อร่อย
อืม ลองก่อนนะเติมพลัง ก่อนเดินทางกลับเพชรบูรณ์ครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านะครับพบกันที่กทมนะครับ ของป๋ากด นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้องหญิงตอนนี้ให้น้องหญิงถ่ายหนังก่อนครับ ถ่ายภาพยนตร์หอบฝันก่อนนะครับ เอาเอานี้เอาแต่ไอศครีม อือหือ ตามด้วยมะม่วง มะม่วงหอมมากครับ อือหือ
ค่อยกินแน่
เอาสเต็ก
ต้องกินคนเดียว
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
ไอ้อย่างดำๆเนี่ย
ข้าวเหนียวกำ
ข้าวเหนียวลืมผัวบ่
บ่ลืมผัวดอก
อือหืออือหือ อื้อหือ
มา สลิมเจ้าหน่อยเด้อ สลิม สลิมครับทิมกรอบ ลองเด้อ ถึงพี่น้อง อือหือ หวานเย็นหอม วัดเดือน ได้กินแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์ ทิมกรอบจริง นะ มะม่วงต่อ ข้าวเหนียวมะม่วง ไอศกรีม ของดีอร่อย มันปลานิ่ม ให้แขกมาซื้อใส่ถุง กลับบ้านแล้วนะฮะ รถกทม ซื้อใส่ถุงกลับบ้านก็ได้นะครับ ข้าวเหนียวมะม่วงเน้นๆ อือหือ อร่อยจริงๆมีแรงขับกลับเพชรบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวพบกับ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ อยู่ที่กทมนะครับ อือหือ ไหนลองตัวหลิมต้องหน่อย นะตะลิม รับทิมกรอบตะลิมเส้น สวยมากครับลองนะครับ อืม ทำไมอร่อยอย่างนี้ ตั้งแต่กินขนมมาวันนี้อร่อยจริงๆ อร่อยมาก
หวานมัน
หวานมันเย็น ข้าวเหนียวก็อร่อย ขับรถมาจากอำเภอปัว กินขนมในตัวเมืองน่าน ลองชนะ อือหือ อร่อยจริง อร่อยจริงครับ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ อืม มาฐานะแขกมาอีกแล้วครับ ร้านป้านิ่ม กรุงเทพกรุงเทพทั้งคู่เลยครับ คนจะกลับกรุงเทพ ก็มาทานหวานของหวานร้านป้านิ่ม อร่อยครับ อร่อยมาก น้ำกะทิเน้นๆ น้ำกะทิเน้นๆ
อื้อหือ
น้ำกะทิเน้นๆ
ขูดขนาดนั้นเชียวเหรอ
อืม อร่อยตรงนี้ขนาด ต้องเอาให้หมดครับ น้ำกะทิเน้นๆ น้ำกะทิเน้นๆครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอ จบจบไปแค่นี้นะฮะทาน อ่าขนมหวานร้านป้านิ่มอร่อยจริงๆครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับ เพชรบูรณ์นะครับตรงนี้มีประชุม เตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ สวัสดีครับ